ต้มยำกุ้ง หรือวิกฤตเศรษฐกิจปี 2540 ที่สร้างความเสียหายมากมายแก่เศรษฐกิจไทยนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เรื่องนี้เริ่มต้นจากค่าเงินเยนของญี่ปุ่นที่เป็นผู้ผลิตสินค้าสำคัญแข็งค่าขึ้น จึงย้ายฐานการผลิตมาที่ไทย เนื่องจากมีต้นทุนถูกกว่า และมีความพร้อมที่สุดในเวลานั้น ไทยจึงเป็นฐานการผลิตใหม่ ทำให้เศรษฐกิจไทยเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว ต่อมารัฐบาลมีนโยบายเปิดเสรีทางการเงิน เพื่อให้เข้าถึงเงินทุนได้ง่ายขึ้น โดยให้ธนาคารพาณิชย์เปิดบริการวิเทศธนกิจ หรือ BIBF ซึ่งเป็นการกู้เงินจากต่างประเทศมาปล่อยกู้ในประเทศต่อ ในเวลาเดียวกัน นักเก็งกำไรเริ่มเห็นโอกาสทำกำไรจากค่าเงิน จึงเริ่มโจมตีค่าเงิน โดยนำเงินบาทที่ตุนไว้มาแลกเงินดอลลาร์ในราคา 25 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ตามที่แบงก์ชาติกำหนดเอาไว้ เสร็จแล้วนำเงินดอลลาร์ที่ได้ไปขายเป็นเงินบาทไทยในตลาดต่างประเทศ ซึ่งเป็นราคาที่สะท้อนมูลค่าจริงๆ ทำให้ได้รับกำไรจากส่วนต่างอัตราแลกเปลี่ยน เมื่อมีการโจมตีนำค่าเงินบาทมาแลกคืนอย่างนี้เรื่อยๆ ทำให้มูลค่าจริงของเงินบาทลดลงมากขึ้น แบงก์ชาติยังต้องรักษาค่าเงินให้อยู่ที่ 25 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ จึงนำทุนสำรองที่เป็นเงินดอลลาร์ออกมาซื้อบาทมากขึ้น จนกระทั่งเงินดอลลาร์เกือบหมดจากทุนสำรอง สุดท้ายจึงต้องยอมแพ้